ตำรวจครับ ตำรวจครับ
โดนแน่เฮียถ้าขนาดเนี้ย
เฮ้ยกูว่ามันขอแทงว่าวะ
ผมขอดูบัตรประชาชนคุณตำรวจหน่อยได้ไหม
นั่นแน่
ไอ้เหี้ยสดจัด
รายงานเรียนจบ
โหแล้วแล้วแล้วตำรวจปล่อยผู้ต้องหาวิ่ง
เอางี้ป่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วยเขากูเดินไปจกแคปเลยให้ตำรวจลงรถ
เอาดิพี่เอาดิ พี่ก๊อตเยอะเยอะอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนเป้าว่าถ้าแบรี่แทงอ่ะ ผมไม่แทงเว้ย ไม่ลงตำรวจไม่ลงรถ
นี่เยอะชิบหายเลยเฮ้ยโดน
สดพอเปล่า
งั้นเราบอกพี่แบร์หน่อยไหมพี่งั้นเราบอกพี่แบร์หน่อยไหมว่าเราจะทำอะไร
คนเดียว
พอเปล่า
คนเนี่ย
สดพอเปล่า
ไอ้ก้อนมัน
ดูดูดิพี่แบร์ เฮ้ยพี่ก๊อตพี่ก๊อตอย่าเพิ่งพี่ก๊อต เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันเยอะ
เฮ้ยมีคนยกแคปต่อหน้าตำรวจเลย
เอางี้ได้ไหมเอางี้ได้ไหมมึงลงมาจกแคปต่อหน้าตำรวจให้กูได้ไหม
ตำรวจมันไม่ไล่พี่ไอ้
มันจะได้วิ่งลงมาจับ
อยู่มันก็ไม่ไล่ อ่ะพี่ดูละ
เขาไม่ลงมาจับวะเขากลัววะ
จกต่อหน้ามัน
กูว่าตำรวจมันก็กลัวไว้อ่ะ
เราอ่านหลังแชทก็ได้
โอ้ยชนไปหมด
เฮ้ยเอาคุยขับรถเป็นไหมครับเนี่ย
สองสามหนึ่งสองสามหนึ่ง
เอาคุยขับรถเป็นไหมเนี่ย
ขอโทษครับพี่
กิฟแคปมาสองสามหนึ่งค่ะ
สองสามหนึ่ง
ไข่อมอาปากเดี๋ยวนี้
ไอดีมาดี
คนรันหลวงงานแก๊งเลย
ไปอมไปอมไปอมอย่างอื่นอย่าอมแคปแก๊ง
ตีเลเบลแน่นอนไปไป
เริ่มไป reset ของนะ
ไปไปเลเบลล่าง
ซ้าย
แคปหมดหรือยังแคปหมดยังอยู่ตรงนู้นอะพี่ สี่แปดอะ
จบแล้วเหรอรอบสุดท้ายอะพี่
รถเราขาด ไอดีมไอดีเป็นคน
เอาไอดีโดนไล่เมื่อกี้ไง
นี่คือไปได้เลย
Yes sir เมื่อกี้ใครโดนเรา
เฮ้ยไม่ได้เหรอสรุป
ตำรวจมันสนใจข้างหน้าพี่เมื่อกี้ รอรอบหน้าไม่พี่แบร์พี่ยืนหาหาหาแบบคนที่ยังไม่จกสักคนหนึ่งอ่ะ
พี่ชี้ให้ตำรวจนาวิ่งหนีไปก่อนนะ
เนี่ยเนี่ยพี่แบบหาแต่คนหนึ่งที่ยังไม่จกอ่ะพี่แวนจกยังพี่แวนจกยัง
มันไม่มาหรอก
อย่าเพิ่งนะพี่แวน
ตำรวจ
มันไม่มาดิ
แต่
มาแล้วมาแล้ว
ไล่เคส
มันต้องมันต้องอย่ารอเว้ย
เพื่อนมานี่เพื่อน
พี่ต้องยิงเลยเนี่ย
โอ้โหสี่คนเลยนะเกมแน่เลย
คนเอง
ไม่
พี่รู้ประชาชนเป็นร้อย
ช่วยไหม
พี่รู้จักปลุกระดมดิพี่ปลุกเนี่ยโอ้เสียโอกาส
มันไปอีกแล้ว
พี่ปลุกระดมดิแก๊งโอควีนเป็นร้อย
ออกควีนครับไม่ใช่ออกควีนนี่หว่า
ว่าไม่ได้ว่ะวันเนี้ยไอ้โจไม่ได้เรื่องหรอก
ว่าที่แคปไม่ได้เรื่อง
นี่เรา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 
พี่แม่เป็นไงบ้างเนี่ย
แล้ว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 
เฮ้ย
ศพยังอ่ะอุ้ยเต็มที่เลยมีมีทุกสีอ่ะ
ไอ้กาย
มีทุกสีอ่ะพี่แบ๊
ไอ้กายจกดิกายจกดิ
กูจกอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ร้อยโดน taser ยิง
ทำไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยไม่ยิงสองไม่ยิงสอง
เอาแล้วงานใหญ่
เอ้า
เพื่อเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ยิงเขายิงคนเดียว
กูว่าแล้วต้องเป็นภาพนี้
เอาแล้ว
วิ่งแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่
ตายโดนกระทืบเรียบร้อยเรียบร้อยโดนตับร้อยไปแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยโดนตับร้อยโดนตำรวจกระทืบโดนตำรวจกระทืบ
เข้าครับ
เฮ้ยไอ้นี่มันมือมือขวานนี่ใช่ปะนี่เคยอยู่แก๊งนี่มือหัวเขียวเนี่ย
จุกนมความรอดเลยพี่อุ้ย
โดนขวานสับ
อุ้ย
เอ้ยเอาแล้วไง
เอาเอา
อุ้ย
ข้างครับคนข้างครับคนข้างครับอันนี้คนข้างครับ
ข้างเลยครับเป็นคนบ้าผมข้างครับตีตำรวจทั่วเลยครับเนี่ย
คนข้างครับตำรวจ
บ้าจัดบ้าจัด
นาโนไม่ใส่นาโนไม่ใส่ด้วย
จะคนบ้านะครับจะคนบ้านะครับ
คนบ้าครับคนบ้าครับคนบ้าครับเฮ้ย
พี่แบร์สู้เขาพี่
คนบ้าคนตำรวจคนบ้าครับ
พี่แบร์สู้เขาพี่พี่แบร์
อุ้ยพี่แบร์มีสีฟ้ามาด้วยพี่แบร์มีสีฟ้ามาด้วย
เรียบร้อย
ช่วยอะไรครับไม่รู้จักเลยช่วยอะไรเนี่ยไม่รู้จัก
ใครครับเนี่ย
ใคร
เขาเป็นใครครับเนี่ย
ใครอ่ะบ้าเปล่าพี่ใครอ่ะ
ฝนมันตกหนักเปล่าฝนมันตกหนักเกินเปล่าติดคุกเหมือนเดิมไอ้เหี้ยสปอนเซอร์สอนอของจริงนะคนนี้
ถ้าอย่างนี้โดนโดนจับเหรอ
น่าจะโดนคดีแดงวะพี่ทำร้ายตำรวจหลายแสน
เป็นแสนอยู่ป่ะพี่
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงสองแสนป่ะเพราะสองแสนมันคือบริเวณสอนอตรงนี้ก็น่าจะแบบแสนหนึ่งห้าหมื่น
เหี้ย
ต้องไปดูคดี
เขาจะเพิ่งจบครับไปด้วยมีครับพ่วงไปอีกเม็ดหนึ่ง
ห้าร้อยพันหนึ่งครับสองพันไม่เกินนี้ว่าแล้วต้องเป็นภาพนี้โดนกระทืบ
คิดที่อะไรอยู่วะตำรวจนั่งบนรถเต็มรถจะยิงคนเดียว
ไม่แล้วเมื่อกี้มีเบาะมีเบาะหลังด้วยนะตำรวจอ่ะ
เนี่ยยืนมามือแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าโดนจัดเลย เนี่ยเนี่ยยืนมามือแบบเนี้ยคนหน้าโดนเลย
อยู่ อะไรครับ มี
อยู่อะไร
ไหนครับเอ้า
อยู่อะไร
ทำไมรู้สึกไม่ปลอดภัย
คุณตำรวจครับ
อุ้ยรู้สึกไม่ปลอดภัยได้ไงครับผม
รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลย
อันนี้ผมผมขอขออย่างหนึ่งได้ไหมครับพอดีรบกวนหน่อยพอดีคือผมต้องมีเหตุจำเป็นที่จะต้องเอาศพตำรวจหนึ่งคนนะครับ
ครับ อะไรนะคะ
เอาศพเอาศพตำรวจหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิงครับ แล้วก็มีแท็กสีขาว
เป็นผู้ชายครับ เป็นผู้ชายครับ เป็นผู้ชายครับพูดครับก็คือเป็นผู้ชายครับ
ไหนขอขอขอ
แค่ศพแค่แค่แค่แทงศพเดียวคือฐานเริ่มจบเลยครับ ไม่ปล้นครับ
อ่ะตรงนี้มันจะเอ่อก่อเหตุบริเวณสอนอด้วยอะฮะ
ไม่ขอดูบัตรได้ไหมครับเป็นเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่าครับ
ครับพูดครับก็ต้องเป็นผู้ชายสิครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องพูดค่ะ
ขอขอดูด้วยได้ไหม
เป็นผู้หญิง
ขอดูด้วยไหม
เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิง
ตรงนู้นก็มีหลายคนนะคะตรงนู้น
อ่ะถ้าไม่เชื่ออ่ะถ้าไม่เชื่อชื่อตัวเอ็มนำหน้าอ่ะพี่กันไม่เชื่ออ่ะลองดูอ่ะ
ชื่อตัวเอ็นนำหน้า
ใช่
หนุ่ยเหรอ
อ่ะตัวตัวเอ็ม
อ๋อตัวเอ็มชื่ออะไรอ่ะมะขวิด
เอ้า
มุ้ย
เมื่อวานพี่โดนใบชมพูไปแล้วไม่ใช่หรอ
ใครโดนใบชมพูวะ
มีคนตรงนี้มีคนโดนใบชมพูไปนะคะเห็นนายกเขาประกาศ
แวนเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ทำไมต้องเอาศพตำรวจผู้หญิงนะครับ มันไม่ดีครับ
ทำรายงานครับ
ทำรายงาน
โปรเจกต์จบใช่ครับ
โอ้โห อย่าบอกนะครับ
โปรเจกต์จบอะครับ
จะเข้าสล็อตหรือเปล่า อันนี้อะไรอ่ะ ตอนนี้ทำไม
ไงซานิซานิเล่ามัฟก็ได้
ครับ
ก็คือหนูไปรอจบแคปแล้วเขาจบแล้วเขาก็ยิงโทโบลงรถ
ข้าง
อืม
ใช่แล้วเขาก็ควักไม้แดงออกมา แล้วก็หนูก็เลขหนูก็เลยวอถามพี่มัฟแล้วก็ยิงเขาแล้วเขาก็
คือจับตายมาถูกไหม
ใช่ใช่จับตายมาครับ
ทำลายเจ้าหน้าที่
ครับ
เขาเหมือน
เขาก็จะโดนทำลายเจ้าหน้าที่แล้วก็อาวุธก่อเหตุเชิญครับคุณหมอ
ข้างเลย
มาแล้วหมอมาแล้วให้หมอกัน
ตอนนี้มาเจ้าของคดีมาไอ้เจ้าของคดีอะ
อันนี้ชุบเลยนะครับ ชุบเลยไหมครับ
ทุบเลยครับ
แล้วอยู่ดีไปทำร้ายตำรวจคุณตำรวจเขาทำไมเขาเออ งง
นั่นเดบ้านเมืองมีคือมีแปรนะทำงี้ไม่ได้นะ
เอออุกอาจชิบหาย
คุณตำรวจครับ ขอโทษจริง
ล็อกมือนะคะ
ค่ะหมอใส่บินยังครับ
ครับยังครับ
ให้ให้หมอใส่บินกันอ่ะโอ้ยเดี๋ยวบินโดนนะ
มีมีแกงไหมครับ
มีครับมีมีมี
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
เราต้องไปแล้วป่ะ
ไอ้ไอ้บังว่าเปลี่ยนภารกิจเถอะ
เชิญครับ
ต้องไปแล้วป่ะพี่บังพี่
เฮ้ยภารกิจอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยใครอ่ะพี่บังไงดอกดีกว่าครับพี่เรา
เป็ดระดับม่วงครับ
สติไม่ดีคนนั้นอ่ะ
เฮ้ยจะหาคนในวอลหนึ่งคนไปดูรีดูได้ปะ
ม่วงลุงม่วงลุงม่วง
โจไปร้านกิจ
ใครใครใครแบบนั่งเดี่ยวปะไปดูอีกดูได้ไหม
นั่งอยู่คนเดียวพี่ตอนนี้
ครับ
ไอพี่ดูแดงเหรอ
ใช่ลูกแดง เติมไปแค่คนเดียวนะ
ได้พี่ได้ได้โอเค
ดูไว้มาเลยเหรอเห็นแล้ว
ไหนนะพี่ลูกม่วงใช่ปะ
ใช่ครับ
ม่วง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 
สวยครับขับรถได้ควายมากงงมากไปสิ
กดนะ
ไม่ได้ด่าโจนะด่าด่ารถด่ารถ แก๊งอะไรวะน่ะ NTR มาลูกม่วงครับผมรวมเลยก็ได้เด้อน่าจะได้บวก
เอ NTR ลบลบไปหนึ่งพี่บริติดคุก
รวมม่วงเลย น่าจะได้เล่นม่วงเลยแหละเพราะว่า
เฮ้ยคู่นี้สูสีว่ะ
ไอกิวมานี่เลยกิวเดี๋ยวค่อยไปกันแล้วลูกแดง เล่นกับ NTR ก่อน NTR น่าเยอะมาก
แป๊บนึงพี่สี่ไม้
มันเต็มบบจัดเลยว่ะ
เป็นบ๊อบ
กูเห็นไปยืนแล้วมันเต็มบบจัดเลย
หมูเชียนี่ซาเวียเหรอ
ใช่ครับพี่ชาย
อีกชุดหนึ่งได้อีกชุดหนึ่งโดน
ไอ้เหี้ยแวน
ว่าไง
เหรอ
ว่า
ไอ้เหี้ยกูมางัดบ้านเราหายกันเราวิ่งกลับอยู่ทันปะวะไอ้ดอบอะ
โอ้ ทำอะไรทำอะไรลงไปวะหรอ
บ้านแล้วรถมันหายครับ มันช่วยไม่ได้ไหมแวน
แล้วไม่ได้ช่วยได้มึงแค่เอาคนไปยืนหน้าบ้านคนนึง มึงมึงไม่
เดี๋ยวกูรีบไปรอแป๊บนึง
เพื่อนเมียเยอะแยะไอ้เหี้ย
รถมันจะบั๊กไอ้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ยหล่อไปกันบ้านรถหายไอ้สัตว์เอ้ย NTR แม่งเต็มบบจัดเลย ย
ไม่ได้ไปไหน
นี่ไง
เลยวะยี่มันโคตรเยอะเลย
ข้างหน้าแก๊งอะไรแก๊งวะ
พี่ขาขาดพี่แบรี่ไปคนหนึ่ง
ออกควีนออกควีน
ก็ไปเรียกออกแก๊งมาแล้วเหรอ
ไม่ติดคุกพี่
ติดคุกพี่ ไปกินจัดตำรวจนั่งมาสี่ยิงตำรวจลงคนเดียว วิ่งไปทุบตำรวจ
เออมึงดูมันอะแล้วก็บอกเสียตังค์นู่นนั่นทำตัวเองไอ้เหี้ย
วันนั้นโดนช้อนใช่ป่าวะ ใช่ป่ะ
โทร
โดนช้อนดิ
หากู
โดนหลังเข้าอ่ะนะ
โหลว่าไง
มาแล้ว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 
ต้องเล่นนะเขาเล่นเล่นก็ต้องเล่น
มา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 
ได้ได้เล่นดู
เอ้ยเล่น
เล่นเท่านั้นแหละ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 มา
โอ้มันเยอะวะ
ไหวไหวไหว
ล้มล้ม
อย่าโหดิ
ชุบกันเยอะๆชุบกันเยอะๆไหวชิว
อย่าโหดิไอ้เป้
โอ้โหทำไมวะ
เฮียไม่เท่าไหร่หรอกเว้ยไหว
เออด่าไปเลยพี่ด่าไปเลยด่าไปเลย
ล้มล้ม
แน่ด่าไปเลย
ชนนะชนเลยชนเลยชนเลย
เปลี่ยนวุฒิหน่อยเปลี่ยนวุฒิหน่อย
ยิงกูไม่โดนเลยนะน้ำโมพุทธายะ
แจมตายพี่แจมตาย
กลัวหมด ตัวตรงนี้หมดปืนหลังแม่ง
เป็นมีดผมเป็นมีด
ปืนหลังแม่งโคตรเยอะ
พุทธายะ
มาพี่มาผม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ไอพี่ตายอ่ะช่วยพี่หน่อยพี่ตาย
ชุบแล้ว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 พี่ ชุบไปที่แล้วแคนเลย
โอ้ my
แคนแคนเลยแคนเลย
god
แคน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 พี่แม็กแคน
เคเคเค
ชุบหมวกแดงนะเล่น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 ตรงนี้ชุบแล้ว
เอ้ยไอโฟกัสกูดิปืนอ่ะโฟกัสกูดิอย่าเล่นหลังเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแคนเดี๋ยวแคนเดี๋ยวแคนยิงตัดไม้หน่อยตัดไม้หน่อยยิงเพื่อนที่ชุบหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย NTR ชุบเพื่อนหน่อย
ชุบแล้วชุบแล้วคนนั้นชุบแล้วชุบชุบตายชุบตายมากมาก
กันให้กันนะ
โอ้ยพี่ตายกูตีพิษกูตีพิษโอ้ย เฮียกูต้องปั๊มกูต้องปั๊มเกาะอยู่งั้นอ่ะไอ้เฮียกูไม่ได้กูไม่ได้ปั๊มเพจสักที
ยิงมาตั้งหน่อยยิงมาตั้งหน่อยตรงกลางยิงมาตั้งหน่อย
ไปถึงปืนไป
ลองลองลอง
เฮีย กูโดนแบบถาโถมจัดเมื่อกี้ไอ้สัตว์ สวยบ้าง เป็นมีดเป็นมีดเป็นมีด สวยตายพิษตายพิษ
ได้ได้ไปได้ไปบูทเอาบูทเอาบูทเอา
เพื่อนตายนะเพื่อนตายไม่ได้ไปเลยเพื่อน
กูชุบกูชุบ
อย่ามองอย่ามองอย่ามองกิ้วน้องอย่ามองน้อง เพื่อนตายสองเพื่อนตายสองชุบเพื่อนก่อน
ยัดยัดเลยนะยัดเอา
คือแล้วคือแล้วคือแล้วเพื่อนคือแล้วคือแล้วได้ไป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 
พี่เฉดไร
ขอโทษน้อง
เดี๋ยวน้องชายมาสมัครด้วยนี่
ไม่เป็นไรครับพี่
น้องชายไหนครับ น้องชายไหน
ไหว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 
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วขัดเลยรอขัดเลย
หรอ
กูถีบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอเกิดรอเกิด
ปืนข้างบน
อ่าบนอาศพดิพี่ดิเพื่อนน้องอยู่เนี่ยเอ้ยเพื่อนเราอยู่สองคน
ชุดเหลืองชุดเหลือง
ไม่
หลัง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 ปืนเห็นปืนนะไล่ไล่ปืนได้ปะมีมีไล่ปืนได้ปะ
ผมไม่ต้องยิงแล้วป่ะพี่
ไม่มันไม่ได้ยิงไม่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 มันมึงไปไล่ปืนหน่อย มันยิงมันยิงมันยิง
สายตา
ครับตายตายตายครับ
ปืนข้างนอกนะนอกข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ไม่มีวะแซม
ตัวนั่งพี่
ต่อแล้วต่อแล้ว
ที่ที่ที่
พี่เป็นตรงนี้พี่
เออมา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 ตายตายตายนี่ใครตายปะวะไอ้เหี้ยงงว่ะเรื่องเด็กในพุ่มกูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยตีใครก็ขอโทษด้วยมาดิไม้มั่วแล้วไอ้เหี้ย
มึงจะใส่หน้าทำไมวะเคียพร
ก็ยืนว่ะ
เป็นโอมันตีตีหัวหัวสมดองอ่ะ
น้องไม่ยิงแล้วนะครับ
ดีครับพี่
ไปไปอีกลูกหนึ่งปะ
ไปครับผม
ไปไปไป
พรมาพรไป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 พี่เรื่องไป มามาอะไรมา
รถใครมาด้วยวะ
พี่กระเป๋าอะไรครับพี่บัง
ได้ไม่เป็นไรหรอก
พี่กรณ์ล่ะพี่
สบดองกองเซเหรอ
ก็มันกดตายแล้วมันกดหายไปไหนวะมาเลยวะ
บังเฟียวครับ ลูกแดงโคตรไกลเลยครับผม
แดรี่โทรมาบอกเปลี่ยนภารกิจได้ไหมพี่ว่าไง
ไม่ได้
โคตรหา
ไม่ได้แค่แค่นี้ยังไม่
เสียงเสียงเสียงแบบว่าเปลี่ยนภารกิจทัว
แค่นี้ยังไม่ไหวเลยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแค่มันมันแค่เดินมาสอนอนเนี่ยกูบอกให้ตำรวจมือโคตรเยอะ
เออที่ที่ที่อันตรายอันตรายที่สุดคือที่ที่นั่นแหละ
ที่ปลอดภัยที่สุด
ที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ที่ที่ปลอดภัยของของตำรวจ
เขาไม่จริงจังกับภารกิจพี่เว้ยพี่บังขนาดเกาะนาโนเขายังไม่ใส่เลย
สำหรับตำรวจไง
หรือเขาไม่มีวะแต่เขามี
มันไม่มี
แต่ถือว่าเขาสดนะถ้าเขาไม่มีแล้วเขาทำได้อย่างนี้ เรื่องสดได้อยู่แต่ว่าเรื่องอื่นนี้